ได้แล้ว เราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาจะทำอะไร คุณจะทำอะไรนี่ไป
เขาทำอะไรเขาก็
จะไปดูมิเตอร์กันครับ
คือเรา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 ลานนี่ไหม
อืม อืมเหมือนคนขาดของนะ
ฮะ
คุณขาดอะไรสักอย่างใช่ไหม
การขาดลวดเชื่อมครับได้ตู้มาแล้ว
ขาดลวดเชื่อม
ครับผม
อ๋อ เราก็จะตาม พี่ มีโชคนะครับไป
จะไปไหน
นี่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 ทางนี้ทางนี้นี่
อยู่ไหนครับอยู่นี่เหรอ
ทางนี้ครับทางนี้โอ้
เจ้าเจ้าจะเซลเร็วไปทางใด
อืม
โอ้ต้องเดินตามท่อไปเลยครับเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะการหาน้ำนะคะเราต้องเดินตามท่อ
นี่เราจะมาตามหาน้ำกันนะครับนะ
การเดินตาม
โดย ช่างนะครับ มีโชค มีโชคใหญ่นะครับ อืม ดูครับ เขาก็จะปิดวาล์วนะครับก่อนอันดับแรกนะครับคุณว่าไงคิดคิดว่าไง ปิดวาล์วก่อนครับ
ไม่แน่ใจเลย
ไม่ปิดวาล์วก่อน
อันนั้นนะมันมันมันเปิดหรือมันปิด
นี่ปิดแล้วมันปิดแล้วครับนี่ นี่มันปิดอยู่นะครับเนี่ย
เปิดดูสิ
เปิดเนาะ
นี่มันหมุน
หมุนละเด้นะ
ครับมันคือหมุนอยู่ครับ
อ่ะแสดงว่ามันก็มีน้ำ
เดี๋ยว
เอาทีนี้ทีนี้ เนี่ย ปิดปิดก่อน ปิดปิดแล้วหมุนตัวนี้ข้อต่อตัวนี้นี่นี่นี่สีน้ำตาลนี่
ตัวนี้ครับ
เออเออนั่นละนั่นละนั่นละ บอแมนบอแมนหมุนตัวนี้เออนี่นี่
ถือว่าใครเป็นช่างอะไรอย่างเงี้ย
ออกครับ แต่ผมหมุนเองครับ
อันคนถ่ายนะเป็นช่างนะครับอันนี้ขี้ข้าช่าง
<laughs> เอ้ามันก็มีน้ำอยู่แสดงว่าที่เรา
คือเขาเขา คอนเทนต์นี้เขาเป็นพระเอกนะครับ อ่า บัดที่นี่พี่นี่
สรุปแล้วมันมันมันมีน้ำไหม
เจ้าเจ้าเปิดตัวนั้นมานี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปิดตัวนั้นเบิ้ง นะครับมาดูนะครับ
เออน้ำมันก็ออกอยู่เด
นี่ เต็มเต็มโอเค บัดที่นี่ระวังเด้อลูกยางนะเอาลูกยางเข้าไปเออ แล้วก็มีโชคเราก็จะหมุนนะครับมาดูมีโชคหมุนนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ที่แรกอะหนูคิดว่าน้ำมันไม่ออกอันอันที่จริงอะคือมันมีคนมาปิด
อย่าปีนเกลียวนะครับอย่าปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวเมื่อไหร่นะมีปัญหาเมื่อนั้นนะครับ คุณอยู่กับผมนะอย่าปีนเกลียวนะครับ แน่นๆเด้อครับ นี่นะครับเราต้องเอาช่างผู้ชำนาญมานะครับดู ช่างเดียวนี่ไม่ไหวแล้ว
เปิดเปิดเปิดบัดนี้เปิดเปิดให้มันมีน้ำใส่
เปิดเลยครับเปิดเปิดหมุนไหมหมุนไหม หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ
โอเคครับ
โอ้ยข่อยก็คิดว่าบ่มีน้ำใส่
อ่าปิด ปิดทีนี้มาหมุนตัวนี้ออกครับ อ่านี่วิธี ขั้นตอนง่ายๆนะครับ มีโชคเราก็จะหมุนนะครับอีกชั่วโมงกว่าๆก็จะคงออกมาได้นะครับ ไหวไหมมีโชค
ไหวอยู่
ไหวนะ
สรุปแล้วแกชื่อครูเต้ยหรือแกชื่อมีโชค
มีโชคครับมีโชค
มีโชคมันชื่อมันชื่อไอ้มีโชคไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs>
อ่า นั่นแหละครับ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 
ลุงลุงเวลาค่อยเรียกไอ้มีโชคกินข้าวเจ้าเจ้าอย่าตอบค่อยเด้
อ่า
อ่าคุณก็เปิดเปิด เปิดเลยนะครับ อีกโอ้แสดงว่า
น้ำไหลอยู่
วันนั้นน่ะน้ำไม่ไหลทีนี้เราหามาหาวิธีแก้นะครับ ว่า เวลาน้ำไม่ไหลเราจะทำยังไงถึงจะมีน้ำใช้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ช่าง
ใช่ครับ
ก็คือ
อ๋อถ้าถ้าวิธีการดู
ในช่วงที่มีที่ที่ช่วงที่มีน้ำไหลเราก็จะ ต้องรองน้ำไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าบ้าน
ใช่
บ้านเราเนี่ยการใช้ น้ำเนี่ยมันจะไม่ปกติคือ จะไหลก็ไหลไม่ไหลก็ไม่ไหลเปิดเลย
พี่ตามใครมาปิดวาล์วตรงนี้
มันเหมือนจะออกใช่ไหมครับแต่มันยังไม่ออกเลยครับใช่ไหมครับ มันออกไหมครับนี่ตอนนี้ผมปิดไว้น่ะ บอกครับบอกมันไหลอยู่บ่ครับ
มันก็ไม่ไหลแล้วนะก็เจ้าปิดไว้อยู่
อ่าถ้ามันไม่ไหลตอนนี้ผมปิดอยู่ครับ
เอาเปิดครับตอนนี้
อ่าตอนนี้เปิดครับ
ตอนนี้มีช่วงเราจะเปิดแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนั่น
โอเคครับ
เปิดแล้วนะครับ
ไหลไหลไหลไหมครับ
ต้องน้ำสถัง
อืม ขอขอดูมิเตอร์นะครับขอไปดูมิเตอร์หน่อย
ตอนนี้นะคะก็ได้แล้วนี่
เดี๋ยวเราก็จะหาเหล็กมา เหล็กมา
หมุนแล้วหมุนแล้ว
นี่หมุนติ้วติ้วติ้วเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าของบ้านเขาว่าเหมือนว่าน้ำจะไหล
เหมือน
เดี่ยวโทรศัพท์
โอเคนะครับ
โอเคนะครับปิด
สรุปแล้วคือ อ่าไม่ยังไม่ทราบว่าใครมาปิดวาล์วน้ำไว้นะก็คือ
สรุปคือ
ใช่ใช่ใช่
น้ำไม่ไหลประมาณสองสามวันเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง
ฮะ
ฮะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อสองวันก่อน
จริง
<laughs> จะเป็นอาทิตย์แล้วอะไรวะ
งงเลยทีนี้
อืม
คือไอ้ที่น้ำไม่ไหลเนี่ยมันมามันเป็นเดือนแล้วนะน้ำไม่ไหลยังไม่มีน้ำใช้มาเป็นเดือนแล้ว
อืม ไม่ก็ตอนผมมาทำนะมัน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 ไหลแล้ว
ไหลอยู่
อืม
อ่าใช่
เราปรับเปลี่ยนมันไหลแล้วทีนี้น่าจะมีอ่า ตุ่มตามได้มา ปิดไหม
ไม่รู้ไม่รู้ใครมาปิดไม่รู้
อืม
ต้องไปถามตุ้มตาม
อาจจะเป็นช่วงที่เขา ช่วงที่เขาต่ออันนั้นไหม
ต้องไปถามตุ้มตามก่อนนะ
อืม
ช่วงที่อ่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนต่อข้างหลังอะไรสักอย่างนี่แหละเราอาจเราอาจืจะได้มา
อ ม อืมอืม นี่ก็ สมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งก็จะหาไม้เนาะมาตอกตอกลงแล้วก็มัด
ใช่
ไม่ให้มันแกว่งนะครับ
ไฟฟ้าใช่
ถ้ามันแกว่งก็จะทำให้อ่ากราว กราวที่เชื่อมต่อ
จะหลุดได้ครับ
อืม
เอาชั่วคราวไปก่อน
ต่อน้ำสถังเด้อ
ต้องต่อให้ต้องเอาเข้าถังให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
คือรับน้ำไปก่อน
อืม
ชั่วคราวก่อนนะครับ
อืม ก็จะช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกันไปนี่แหละครับ เอา น้องแพมหาย
หืม
โอ้ไปดูแท็กซี่ นี่ครับ เพราะว่า
ชั่วคราวเดี๋ยวจะไปหา
จะยึด ลังไว้ไม่ให้มันต้องเอาเล็กยาวๆเนาะมาตอกซะเนาะเล็กเลยเนาะ
ครับเนี่ย นี่ชั่วคราวก่อนครับ
ชั่วคราว ค้างคืนแบบไหนครับค้างคืน
ชั่วคราวกลางคืนไปร้อยไม่ใช่ครับ
อืม
อืม ไม่ใช่ห้องพัก
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผมใช่
อืม
แท็กซี่ต้องมีมิเตอร์ครับก็มีมิเตอร์ด้วยครับ
อืม
คู่กับมิเตอร์ครับ
ไปแล้วเอา ยาวแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวข้าวก่อนครับ
เอาเพิ่นมีแท็กซี่เนาะ โอ้ไปหาไม้ต้นไม้ไปหาไม้ต้นไม้ไปไหม
ทำไมครับ
ไปเอาเล็กมาก็ได้ นั่นนั่นนั่นเล็ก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 นั่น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 
โอ้ยได้เชือกด้วย
อืม
นี่ไงเชือกอย่างดีเลย สายไฟผมเนี่ย
ได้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  เก็บไป บอบอตัวนะครับเดี๋ยวตัวนะครับนะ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  นะนะตัวนะตัวยาวๆนะ มีมี มีคนมาปิดไว้เนาะ
ตรงนี้ครับถ้าไม่งั้นมัน โอ้โห มัน โอ้สีแม่นนะ
อืม
ในความเพื่อนว่า มีน้ำล้างก้นแล้วครับตอนนี้
ป้าผมเทศเบิ่งเลยนะมือนั่นนะ อีก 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 อีกโอ้โหเขามีพละกำลังอย่างโกไลเอสนะครับ
อุ้ยสองตีนครับ
เอาพอแล้วพอแล้วนะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาตอกลง นี่ก็พยุงท่อนะครับไม่ให้ท่อแกว่งนะครับ โอ้อย่างดีเลยครับ มัดด้วยฟางนะครับ
ครับ เพราะว่าตอกเพราะว่าตอกรอไปมัดก้าครับแต่ฟางออกมัดท่อครับ
อืม
เพลงก็ยังว่าครับตอกเหมือนกับตอกมัดก้า
ตอกมัดใจ
ภาพ ใช่เลยครับ
นะครับภารกิจนะครับ มาดูน้ำประปานะครับเกิดจาก มีคนมาปิดนะครับมาปิด
ปิดวาล์วไว้
มาปิดวาล์วนะครับ ก็เลยน้ำก็เลยไม่ปล่อยไปเพราะว่าวันนั้นเช็คดีแล้วนะครับ มั่นใจแล้วนะครับ
นี่น้ำพอปิดมาแล้วผมกับป่านนี้มันหมุนเลยหมุน แสดงแสดงน้ำหมดนะเนี่ย น้ำหมดแล้วครับนี่มันไม่หมุนเลย หรือว่า
ไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
หรือว่าทางนู้นไม่ไม่ได้เปิดตรงไหนมันก็เลยไม่หมุนไงคือน้ำเต็มท่อเลยนะ ถ้าทางนู้นเปิดตัวนี้วาล์วก็ต้องหมุน
อืม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ